สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านสวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนั้นเข้าสู่เพจเฮียตี๋คนรักหวยจ้า ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะครับใครมีกลุ่มหวยแชร์ลงกลุ่มหวยใครมีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซในค่ำคืนนี้มีใครรอใบแดงรัฐบาลขอเสียงหน่อยเร็ว รอใบแดงรัฐบาลคืนนี้ได้แน่นอนครับคืนนี้นะฮะพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่รอแนวทางรัฐบาลใบแดงนะครับเล่เข้ามาเล่เข้ามาคุณพี่จ๋า เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนทุกท่านที่รอแนวทางจากเฮียตีวันนี้บอกเลยครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องนั้นจะได้แนวทางหวยใบแดงรัฐบาลไทยนะครับเป็นหวยใบแดงรัฐบาลไทยใครที่อยากได้พิมพ์คำว่าพร้อมรวย นะ พิมพ์คำว่าพร้อมรวยจากคุณพี่จ๋า อ่ะ ใครชมไลฟ์สดอยู่ขณะนี้วันนี้คืนนี้จะปล่อยรัฐบาลไทยใบแดงแล้วนะ อยากได้หรือเปล่า อยากได้ไหมจ๊ะ อยากได้ไหมจ๊ะคุณพี่จ๋าอยากได้หรือเปล่าคอมเมนต์บอกเฮียตีได้ไหม คอมเมนต์บอกเฮียตีได้ไหมอยากได้หรือเปล่า นะหวยรัฐบาลไทยมีใครอยากได้ไหม ขออภัยกดผิดครับไม่เป็นไรพี่วิทยาไม่ว่ากันครับ วันนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับที่มารอแนวทางนะครับหวยรัฐบาลไทยนะครับเอ๊ะวันนี้คนนอนหลับกันหมดหรือไงนะฮะไม่ไม่อยากได้หวยไทยหรือเปล่านะครับหรือว่าหวยใบแดงรัฐบาลไทยเฮียตีเนี่ยไม่มีคนอยากได้โอ้ยน้อยใจจริงๆนะครับใครที่ชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับแชร์ออกไปให้เวลาห้านาทีก่อนจะให้แคปใบแดงนะครับก่อนจะปล่อยใบแดงนะอย่าลืมตอกย้ำครับตอกย้ำเลขตารางฮะ อืม ขอสักสองร้อยแชร์คุณพี่จ๋าขอสักสองร้อยแชร์ครับไลฟ์สดนี้ฮะ อ่ะใครมีกลุ่มหวยแชร์ลงกลุ่มหวยเลยใครมีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซไปเลยจ้ะพี่จ๋า แชร์ลงหน้าเฟซไปเลยจ้ะ เด็ดเด็ดดวง เด็ดดวงแน่นอนวันนี้ มาดันคนดูสักห้าร้อยคนดูคืนนี้นะครับดันคนดูสักห้าร้อยคนดูวันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับทั้งหมดอยู่ที่หกสิบเอ็ดแชร์ตอนนี้อยู่ที่หกสิบเอ็ดแชร์คุณมิจ๋าตอนนี้อยู่ที่หกสิบเอ็ดแชร์นะครับขออีกคนละแชร์ได้ไหมเอ่ยขออีกคนละแชร์ได้ไหมครับ นะขออีกคนละแชร์ครับ วันนี้ให้หมดเลยทั้งตาราง ทั้งใบแดง นะ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสูตรตาราง อ่าอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสูตรตารางครับเป็นสูตรเลขจับสามตัวจับสองตัวบนแต่ใบแดงที่พ่อแม่พี่น้องอยากได้นะครับใบแดงที่พ่อแม่พี่น้องอยากได้เนี่ยใบนั้นเนี่ยคุณพี่จ๋าถามดูแล้วกันขลังแน่เลยอาจารย์คนมาดูไม่เห็นมักจะออกสาธุใช่ใช่เวลาเขาเรียกว่าอะไรเวลาตอนไลฟ์สดแต่ก่อนจำได้ปะคนดูไลฟ์สด เจ็ดแปดพัน คนหวยเฮียตีเคลื่อนนิดเคลื่อนหน่อยตลอดแต่วันนี้ไม่เสียใจครับถึงแม้จะดูน้อยแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนคุณพี่จ๋านะครับความแม่นความอลังการยังเหมือนเดิม สายด่วนกับใบขาวไม่เหมือนกันนะครับสายด่วนเนี่ยเป็นตัวเลขนะครับที่รวมนะครับจากเลขวงในนะครับนะที่เขาบางทีเนี่ยมันเป็นเลขหลุดอั้นนะครับมันเป็นเลขสูตรการคำนวณนะฮะเฮียตีถึงได้ใส่ในใบแดงให้เวลามีเลขดังเลขหลุดเลข
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
จะใส่ไว้ในใบแดงซึ่งใบแดงเป็นหวยหัวกะทิเลยก็ว่าได้เป็นเลขหัวกะทิเลยถ้างวดไหนใบแดงหลุดไม่มีครับตัวเด่นมาแน่นอนใบแดงเต็มที่ถ้าเจาะไม่มาตัวเด่นต้องมางวดที่แล้วครับห้าเก้านะครับกลับหัวเก้ากับหกคุณนิจ๋ารวยอื้อซ่า พี่นารีแชร์แล้วกราบขอบพระคุณครับพี่นารีฮะแชร์หน้าเฟซแชร์ลงกลุ่มจะโอ้โห พี่กนกพิษนะครับขอบพระคุณมากคุณพี่จ๋าในค่ำคืนนี้นะครับถึงแม้คนจะดูน้อยแต่เฮียตีก็ต้องปล่อย บอกว่าจะปล่อยหวยใบแดงก็ต้องปล่อยเนาะซึ่งคนที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้คุณพี่จ๋าตามสถิตินะครับนะรัฐบาลไทยสองพฤษภาเนี่ยนะฮะเด่นเจ็ดนะครับผมไม่รู้ว่าสำนักอื่นเนี่ยเขาเด่นอะไรกันเนาะแต่ว่าตามสูตรการคำนวณนะครับตามสูตรการคำนวณสถิตินะครับของผลหวยไทยเนี่ยนะฮะประจำวันที่หนึ่งพฤษภาวันที่สองพฤษภาเนี่ยนะครับเวลาเลขออกนะครับมักมีเจ็ด แต่ถามว่าเบิ้ลไหมไม่มีเบิ้ลแน่นอนครับงวดนี้ไม่มีเบิ้ลแน่นอนนะครับไม่มีเบิ้ลแน่นอนงวดนี้รัฐบาลไทยไม่มีเบิ้ลแน่นอนนะครับสามตัวนะครับสามตัวหวยรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับที่ควรระวังแล้วตรงสถิตินะครับนะออกแล้วออกอีกออกแล้วออกอีกออกวนไปวนมานะครับรัฐบาลไทยงวดนี้นะฮะสามตัวให้ระวังเลขนี้ครับ กับ นี่ฮะ อืม สายด่วนใบแดงงวดนี้ใครอยากได้พิมพ์คำว่าพร้อมรวยจ้า สายด่วนรัฐบาลไทยใบแดงงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใครที่พร้อมรวยพร้อมแคป พิมพ์คำว่าพร้อมรวย ใครที่พร้อมแคปสายด่วนใบแดงวันนี้พิมพ์คำว่าพร้อมรวยครับ พิมพ์คำว่าพร้อมรวยฮะ ใครพร้อมแคปสายด่วนใบแดงวันนี้พิมพ์คำว่าพร้อมรวยมาเลยครับ อ่ะ มา มาพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังจ๊ะ ต้องบอกก่อนนะว่าเลขใบแดงเฮียตีไปตรงใจใครเข้าต้องกราบขอประทานโทษด้วยนะครับนะเพราะมันเด็ดจริงๆนะครับเพราะมันเด็ดจริงๆและใบแดงเฮียตีให้เฉพาะไลฟ์สดเท่านั้นนะครับวันนี้มาชมมาดูกันเลยนะอ้าวพร้อมรวยหน่อยเร็ว รัฐบาลไทยใบแดงนะครับงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่ออก แคปแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวย แคปแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวยลิงก์ด้านล่างซื้อได้เลยจ้ะลิงก์ด้านล่างซื้อได้เลยที่เฮียตีปักหมุดไว้ที่เฮียตีปักหมุดไว้ลิงก์ด้านล่างซื้อได้เลย ลิงก์ด้านล่างซื้อได้เลยรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยสองพฤษภาคมหกสิบสี่ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวย ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวยเลขนี้ไปตรงใจใครเข้าต้องกราบขอประทานโทษด้วยนะครับเลขนี้ไปตรงใจใครเข้านะครับต้องกราบขอประทานโทษด้วยงวดนี้รวยงวดนี้รวยงวดนี้รวยคุณพี่จ๋าวันนี้นะครับนะเฮียตีมาทำตามสัญญาและให้แนวทางพ่อแม่พี่น้องนะครับสายด่วนใบแดงงวดนี้นะครับได้กันทั่วหน้าครบครันนะครบครันคุณพี่จ๋าครบครันบอกได้เลยว่าครบครันนะครับงวดนี้นะครับขอให้ถูกหวยรวยเฮงกันทั่วหน้านะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองงวดนี้ถูกหวยรวยเฮงกันทั่วหน้านะครับและที่สำคัญนะครับถ้าถูกหวยรัฐบาลไทยงวดนี้ไม่ขอเลย ไม่ขอแม้แต่บาทเดียวแต่ขอให้ออกไปทำบุญทำทานนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้นะโควิดระบาดแต่เราก็ร่วมกันทำบุญทำทานเล็กๆน้อยๆได้นะครับทำบุญทำทานเล็กๆน้อยๆได้ทำเงินต่อเงิน <coughs> ทำเงินต่อเงินนะอันนี้แนะนำให้เป็นสูตรฮวงจุ้ยดีๆเลยนะถ้าเกิดคุณถูกหวยบ่อยคุณยิ่งต้องทำบุญบ่อยเพราะว่าเป็นการเปิดโชคเปิดโชคเปิดดวงนะครับนะเลี้ยงให้ไว้ ให้ตัวเราเนี่ยนะครับนะมีโชคมีดวงแบบนี้ทุกงวดทุกวันนะครับเราจะได้มีกินมีเก็บมีใช้แบบนี้ถึงแม้จะเป็นเงินร้อนได้ถูกหวยมาเป็นเงินร้อนแต่ยังท้องอิ่มอยู่สบายแค่นี้ก็พอแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณชอบในการซื้อเลขนะครับชอบในการเสี่ยงดวงรักในการซื้อหวยเราคือครอบครัวเดียวกันเราคือครอบครัวคนรักหวยครับสำหรับวันนี้เฮียตีคนรักหวยต้องกราบขอตัวลาไปก่อนครับกราบสวัสดีและฝันดีราตรีสวัสดิ์พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ